ตุทสี ปันนรสี ยาจะปะคาทุสันทมี การาทุเท นะปัญญาตา สัทธมังสวนา ทิเม ปันนรสี ยังทา นิ สัมปตา อภิราคิตา เต นายังปัสสาธรรมัง โส ตุงอิทัสมาคตา สาธุไอโย ภิกขุสังโฆกโร ตุธัมมเทสนัง อายัญจะปัสสาสภา อาทิกตวา สุนา ตุตันติ
อิมานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโต ปัฏฐายะเตสังถะตละปัญจสตาธิกานิ เทวสังวัชรสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวะเสนะมิคาสีศิละสะ สะสังสะปะทะมังทินัง วาลวะเสนะปนะจันทวาโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนาสัลลเคตภาติ สุมัสดุพระพุทธศาสนา จำเนินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหังสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา ปัจจุบันสมัย ธันวาคมมาศสุรทินที่สามสิบ จันทววาโลพระพุทธศาสนายุการจำเนินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการและชนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย ขอความนอบน้อมจงมีแต่คุณพระรัตสีรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกองค์ทุกรูปขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้มีความเจริญในธรรมบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาภาวนาสาธุธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะของท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีความขนขวายใฝ่ใจในการกระทำบำเพ็ญกุศลบุญราศีอันเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาคุณธรรมชีวิตของตน ให้ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่ตนประสงค์จนกว่าจะสมควรแก่เวลา ดำเนินตามความดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นบทอุเทนเบื้องต้นว่าบุคคลถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีล มีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ก็เพราะศีล และบรรลุถึงพระนิพพานได้เพราะศีล เพราะฉะนั้นบุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ คำว่าศีลนั้นได้แก่การระวังสำรวมกาย วาจาให้เป็นปกติมีความเรียบร้อยดีงามเมื่อกล่าวถึงลักษณะหมายถึงการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ให้ล่วงละเมิดศีลที่เป็นข้อบัญญัติที่ตนได้สมาทานแล้ว โดยความก็คือรักษามารยาทให้ปราศจากโทษข้อกล่าวหานินทา ดังนั้นบุคคลผู้มีความต้องการตั้งใจจะปฏิบัติรักษาศีลจะต้องระวังสังวรโดยความเอื้อเฟื้อและเคารพต่อบทบัญญัติของศีลแต่ละสิกขาบทอย่างเคร่งครัด เพื่อจะได้ปฏิบัติไม่ให้ผิดเกิดความเสียหายกล่าวคือปฏิบัติถูกต้องสอดคล้องกันไปกับข้อบัญญัติของศีลและการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ผู้ปฏิบัติและบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติรักษาศีลห้าข้อเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการกล่าวเท็จ ห้า เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยศีลห้าข้อนี้ทำให้ผู้ปฏิบัติรักษามีความประพฤติดีมีมารยาทที่สง่างามและมีระดับจิตที่สูงสร้างสรรค์สังคมมนุษย์ให้มีความสงบสุขซึ่งจะได้อธิบายขยายความตามลำดับคือศีลข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์หมายถึงการประพฤติที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เกิดความเดือดร้อน ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่ป้องกันความโหดร้ายทารุณมีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณาปรารถนาดีมีความรักสามัคคีต่อกัน อันเป็นการเสริมสร้างมิตรภาพที่ดีและก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคมมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ศีลข้อที่สองเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หมายถึงการประพฤติปฏิบัติไม่ให้ละเมิดสิทธิทางทรัพย์สินของผู้อื่นมีความเคารพในสิทธิของผู้อื่นแสวงหาทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงชีพตนด้วยอาชีพสุจริตเพราะว่าทรัพย์สินนั้นทุกคนก็รักหวงแหนไม่อยากให้ผู้ใดมาลักขโมยไป ดังนั้นศีลข้อที่สองนี้ทำให้บุคคลมีความเคารพในสิทธิของผู้อื่นและมีความปลอดภัยในเรื่องทรัพย์สมบัติ ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามหมายถึงการประพฤติที่ถูกต้องตรงกันในทางธรรมเนียมประเพณีหากว่ามีความประพฤติผิดในทางประเพณีแล้วเป็นเหตุให้เกิดความแตกร้าวกันในระหว่างสามีภรรยา ซึ่งทำให้ไม่ไว้วางใจต่อกันและทะเลาะวิวาทอาจถึงการทำร้ายทำลายชีวิตทำให้สังคมครอบครัวขาดความรักความสามัคคีและสังคมครอบครัวขาดความอบอุ่น เพราะว่าคนในครอบครัวไม่มีศีลข้อสาม ดังนั้นผู้สมาทานรักษาศีลข้อสามเป็นปกติแล้วย่อมก่อให้เกิดประโยชน์กล่าวคือทำให้คนในสังคมครอบครัวมีความอบอุ่นรักสามัคคีต่อกันทำให้ไว้วางใจ ซื่อสัตย์จริงใจปรารถนาดีมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันและกัน ศีลข้อสามนี้เป็นจริยธรรมในทางสังคมอย่างดียิ่งซึ่งทำให้สังคมมนุษย์มีความเคารพสิทธิ์ในการเรื่องคู่ครองของกันและกัน ทำให้สังคมมีความสงบสุข ศีลข้อที่สี่เว้นจากการพูดเท็จหมายถึงการพูดคำสัตย์ จริงเพราะว่ามนุษย์ทุกคนย่อมชอบใจและเชื่อถือสิ่งที่เป็นจริง เมื่อกล่าวถ้อยคำที่เป็นเรื่องจริงจะทำให้ผู้ฟังเข้าใจได้ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงฉะนั้นบุคคลผู้เว้นจากการพูดเท็จพูดเฉพาะคำสัตย์จริง ลักษณะการกล่าวคำที่เป็นจริงนั้นคือเรื่องที่กล่าวมานั้นเป็นจริงไม่เสริมความหรือแต่งเติมแล้วกล่าวให้คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ดังนั้นบุคคลผู้รักษาศีลข้อนี้ได้บริบูรณ์แล้วทำให้คนทั้งหลายเคารพนับถือมีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อกัน ศีลข้อที่ห้าเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยหมายถึงการไม่ดื่มไม่เสพของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะว่าการดื่มสุราหรือของมึนเมาทุกชนิดเป็นเหตุให้ผู้ดื่มควบคุมสติไม่ได้มีอารมณ์แปรปรวนขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเองไว้ได้ แม้ว่าในเวลาปกติเป็นคนดีก็กลายเป็นคนชั่วไป กิริยาใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควรทำเมื่อเมาแล้วก็กระทำกิริยานั้นได้ทุกอย่างจึงชื่อว่าการดื่มสุราเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทและเมื่อกล่าวตามหลักธรรมการดื่มสุรามีโทษถึงหกประการคือเสียทรัพย์ก่อการทะเลาะวิวาทเกิดโรคถูกติเตียนไม่รู้จักอายและทอนกำลังปัญญาดังนั้นผู้เว้นจากการดื่มสุราเมลัยปฏิบัติรักษาได้บริสุทธิ์ดีแล้วจะเป็นคนดีมีสติปัญญา เฉลียวฉลาดอยู่ด้วยความไม่ประมาทเพื่อจะได้มีชีวิตที่สดใสและมีสันติภาพที่ดีต่อไป ฉะนั้นบุคคลผู้ปฏิบัติรักษาให้เกิดวิวัฒน์ความงดงามชำระมลทินโทษทางกายวาจาให้สะอาดผ่องใสยิ่งขึ้นไป เพราะว่าศีลเป็นข้อปฏิบัติที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคน และเป็นอาภรณ์เครื่องประดับที่มีคุณค่าสูงสุดประการหนึ่งซึ่งมีพุทธศาสนาสุภาษิตเป็นเครื่องยืนยันว่าสีลังอาภาละนังเศรษฐังแปลความว่าศีลเป็นเครื่องประดับที่ประเสริฐสุดดังนี้ซึ่งหมายความว่าศีลเป็นคุณธรรมที่ประดับกายวาจาให้มีความสง่างามอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาใดเมื่อ รักษาศีลได้มั่นคงแล้วจะเป็นผู้มีสง่าราศีตลอดไป รวมความว่าการปฏิบัติรักษาศีลเป็นปกติแล้วก็สร้างสรรค์ชีวิตให้มีคุณค่าและประโยชน์อย่างแท้จริง เพราะว่าผู้ที่รักษาศีลข้อหนึ่งนั้นก่อให้เกิดความเมตตากรุณามีความรักความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นเป็นการเสริมสร้างให้สังคมมีความสงบสุข ไม่คิดวัตถุร้ายทำลายชีวิตแก่กันและกัน อันเป็นผลประโยชน์ที่เกิดจากการรักษาศีลข้อหนึ่งนั่นเอง ศีลข้อสองเป็นเหตุให้บุคคลเลี้ยงชีพดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ชอบประกอบกิจการงานที่สุจริตยึดหลักแห่งสัมมาอาชีวะ